พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สาระประวัติศาสตร์
ประเพณีในชุมชนที่ควรภาคภูมิใจและควรอนุรักษ์ ประเพณีหมายถึง กิจกรรมที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมา และเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน หนึ่ง ประเพณีสงกรานต์ คือประเพณีวันขึ้นปีใหม่ของคนไทย เริ่มต้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สิบห้า เมษายนของทุกปี คนไทยจะนิยมไปทำบุญ สรงน้ำพระ สอง ประเพณีลอยกระทง เป็นประเพณีเพื่อระลึกถึงบุญคุณของน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต ซึ่งตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ในช่วงเช้า ชาวพุทธจะทำบุญตักบาตร และเวลาค่ำจะไปลอยกระทง สาม ประเพณีทำบุญในวันสำคัญทางศาสนา คนไทยที่นับถือพระพุทธศาสนาจะทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังพระสงฆ์แสดงพระธรรมเทศนา และเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ วันสำคัญทางศาสนา เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา